ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม Brighttotech นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมทำการซื้อมาใช้เองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับอันนี้ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Mi Home Security Camera 360 นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมานะครับด้วยราคาประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่วง flash sale เนี่ยก็เหลือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ครับมันก็ง่ายๆนะครับเป็นกล้องวงจรปิดนะที่เอาไว้สำหรับใช้ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่เหมาะสำหรับในการใช้งานติดตั้งใน indoor นะครับหรือว่าภายในบ้านนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับฟังก์ชันการใช้งานของมันนะครับ รวมถึงการติดตั้งนะครับว่ามันติดตั้งยังไง อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรแถมมาให้บ้าง และที่สำคัญนะผมก็จะนำภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะว่าคุณภาพนะภาพที่ได้จากเจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จุดเด่นของกล้องตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่คุณสามารถทำการต่อนะครับเชื่อมกับแอปของ Mi Home นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับเมื่อคุณนะครับทำการออกไปนอกบ้านนะครับแล้วคุณต้องการรีโมทนะเพื่อเข้ามาดูภาพนะครับที่ได้จากเจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะผ่านแอป Mi Home นะครับเจ้ากล้อง Mi Home Security 360 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับไปชมกันเลยครับ ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนจะมีเขียนนะว่า support Google Assistant นะครับ แล้วก็ support ตัว Amazon Alexa นะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เราสามารถทำการหมุนตัวกล้องได้นะครับ แล้วก็มีความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาตัวกล่องนะครับก็จะมีเขียนฟีเจอร์เด็ดๆไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนี้มีไมค์นะครับสามารถทำการคุยโต้ตอบกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้นะผ่านตัวสมาร์ทโฟนครับและรวมถึงนะครับยังใช้การเข้ารหัสแบบ เอช สองหกห้า ด้วยนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้เราสามารถทำการดูนะภาพ playback ได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับไม่มีติดขัดไม่มีสะดุดนะครับรวมไปถึงกล้องตัวนี้ครับยังมีฟีเจอร์เวลาอยู่ในที่แสงน้อยครับก็ยังคงสามารถแสดงภาพสีได้ปกติเช่นเดิมนะครับไม่เหมือนกับกล้องวงจรปิดตัวอื่นนะครับที่จะใช้อินฟราเรดในการทำเป็นภาพขาวดำเพื่อให้ดูในที่แสงน้อยได้นั่นเองครับและอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับก็มีฟังก์ชันที่เขียนมาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของตัว motion นะครับสามารถทำการตรวจจับนะครับการเคลื่อนไหวของคนหรือว่าวัตถุต่างๆ ได้นะที่ผ่านตัวกล้องก็จะมีการ detect นะครับเราสามารถตั้งได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวให้ทำการบันทึกอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของตัวกล่องตรงนี้ก็จะเป็นสเปคของกล้องตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องนะครับที่สามารถมองได้มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับมีค่าตัวรูรับแสงนะครับ aperture อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับการกินพลังงานนะครับก็กินพลังงานอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับก็คือใช้อะแดปเตอร์ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ปกติเลยนะครับกินไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในกล่องกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ เล่มแบบหนามากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวใบรับประกัน warranty ต่างๆนะครับ ว่าเงื่อนไขในการรับประกันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อนะครับเครื่อง Global หรือว่าเครื่องศูนย์ไทยแบบนี้เนี่ยก็จะมีประกันให้ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องอย่างแรกที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีตัวสายนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับ to Micro ยู เอส บี นะครับสำหรับการเสียบเพื่อจ่ายไฟให้ตัวกล้องนั่นเองนะครับ ตัวสายเนี่ยครับเป็นสายสีขาวนะครับ มีความยาวอยู่ประมาณ สอง เมตรด้วยกันนะครับ สายยาวมากๆนะครับ สามารถทำการเดินนะครับ เพื่อทำการต่อไฟให้กล้องตัวนี้ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แถมให้ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวแป้นฐานนะสำหรับการยึดตัวกล้องนั่นเองนะครับ โดยในซองนี้ครับเขาก็จะแถมตัวพลุกนะครับมาให้ สอง ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ในซองนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือให้เราทำการยึดน็อตสองตัวนะครับต้องสว่านนะครับเจาะรูนะครับในพื้นที่ตัวกำแพงหรือว่าผนังที่เราต้องการติดตั้งนะครับ แล้วก็ยึดพลุกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็นำแป้นตรงนี้ครับที่มีรูยึดน็อตอยู่เนี่ยไปทำการวางทาบรูที่ทำการเจาะไว้ แล้วก็เอาน็อตสองตัวนี้ครับยึดไขเท่านั้นเองนะครับ และสังเกตว่าตัวฐานตรงนี้จะมีตัวเป็นครีบล็อกอยู่นะครับ ในกล่องเนี่ยก็คือจะมีตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับสังเกตว่าจะมีตัวเขี้ยวล็อกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งแป้นตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็สามารถนำกล้องนะครับไปทำการแปะนะครับ ยึดแล้วก็ทำการหมุนล็อกแบบนี้ได้เลย เพียงเท่านี้ครับตัวกล้องเนี่ยก็จะยึดติดกับตัวผิวผนังที่เราต้องการแล้วนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลนส์กล้องนะครับผม แล้วก็สามารถทำการขยับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นกลมๆแบบนี้สามารถทำการหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ถ้ากับกล้องตัวนี้ก็สามารถทำการหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันนะครับ ด้านบนของตัวเลนส์กล้องตัวนี้ก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะเวลาเสียบไฟใช้งาน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวไมค์นะสำหรับทำการรับเสียงนะครับจากหน้ากล้องนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยพอร์ตในการใส่ตัว micro เอส ดี card นะครับจะอยู่ใต้เลนส์กล้องนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการเลื่อนกล้องขึ้นไปนิดนึงนะครับถึงจะเจอพอร์ตสำหรับใส่ตัว micro เอส ดี card นั่นเองนะครับ ผมหาอยู่นานมากนะครับกว่าจะหาเจอ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของตัวลำโพงนะครับสำหรับทำการคุยนะครับสนทนากับฝั่งที่อยู่หน้ากล้องนะครับเมื่อเราทำการใช้สมาร์ทโฟน สมมุติว่าเวลาอยู่นอกบ้านนะครับต้องการที่จะบอกอะไรคนในบ้านที่อยู่หน้ากล้องก็สามารถพูดผ่านตัวกล้องตัวนี้ได้นั่นเองนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต micro ยู เอส บี นะครับสำหรับทำการเสียบเพื่อต่อไฟเลี้ยงนั่นเองครับก็คือเสียบกับสายเมื่อกี้ที่มีมาให้นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับทำการรีเซ็ตตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับข้อพิจารณาสำหรับใครที่ซื้อกล้องตัวนี้นะครับคือกล้องตัวนี้นะครับไม่มีตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟของมันเนี่ยแถมมาให้นะครับมีแค่สาย micro ยู เอส บี ให้เรานะครับอันนี้เป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานเนี่ยเราต้องไปทำการหาอะแดปเตอร์ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับมาทำการใช้งานเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับกล้องตัวนี้ครับต้องไปเสียเวลาหาซื้ออะแดปเตอร์อีกนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาอะแดปเตอร์ในบ้านผมก่อนนะครับอันนี้ผมก็มีอะแดปเตอร์มือถือเก่าอยู่ของ Samsung นะครับก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับก็เดี๋ยวผมไปทำการติดตั้งตัวกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำการ set up ตัวแอปพลิเคชันให้ได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาหลังจากที่ผมได้ทำการติดตั้งเจ้ากล้อง Mi Home Security สามร้อยหกสิบ ตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งการติดตั้งของผมนะผมได้ทำการนำแป้นของกล้องตัวนี้ไปทำการเจาะรูยึดน็อตนะครับติดกับแป้นตัวเดิมของกล้องวงจรปิดตัวเก่าของผมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปติดตั้งกันเองเนี่ยก็จะไม่มีแป้นตัวนี้นะครับ ก็ต้องหาวิธีพลิกแพลงเอานะครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสามารถติดท่านี้ได้ หรือว่าปกตินะครับท่าที่คนเขานิยมติดกันนะครับ ก็คือการคว่ำกล้องลงมานะครับเราก็นำตัวแป้นนะครับไปยึดติดกับตัวเพดานหรือว่าผนังด้านบนนั่นเองครับ ซึ่งวิธีในการ set up ตัวกล้องตัวนี้นะครับผมก็ทำการต่อไฟเลี้ยงนะครับให้กับตัวกล้องโดยการเสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะข้างบนนะครับ สีส้มโชว์ขึ้นมานะครับว่ากล้องเนี่ยมีไฟเลี้ยงเข้ามาแล้ว กล้องก็จะทำการเปิดตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการ calibrate นะครับ ตัวมอเตอร์ในการหมุนซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่มันทำการเปิดเครื่องเนี่ยก็จะหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็รอมันทำการบูตตัวกล้องไปในตัวนะครับ เดี๋ยวบูตเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการ set up นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เข้ากับตัวกล้องตัวนี้ให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ พอมันหมุนครบเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยขึ้นลงเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการหยิบสมาร์ทโฟนนะครับมาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Mi Home จากตัว Play Store นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัวแอปพลิเคชันเมื่อเราทำการลงทะเบียน sign in เสร็จแล้วก็จะมีตัวกล้องเนี่ยครับขึ้นมาครับ detect ว่าเจอแล้วนะครับกับกล้องตัวใหม่ตัวนี้ แล้วเราก็เลือกนะว่าจะให้กล้องตัวนี้เกาะกับ Wi-Fi ตัวไหนในบ้านเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการนำ คิว อาร์ code นะครับที่เราได้มาตรงนี้นะครับ ไปทำการให้ตัวกล้องนะครับสแกนนะครับเพื่อเป็นการจับคู่นะครับ ซึ่งโหการจับคู่มันง่ายมากๆเลยนะครับนี่หยิบ คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพลิกนะครับให้ตัวกล้องสแกนแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนี่ครับก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ setting อะไรต่างๆ ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็รอมันทำการ set up สักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าจะ add กล้องเข้านี้ไปในห้องไหนนะครับ ตั้งชื่อตัวกล้องตัวนี้นะครับเพียงเท่านี้ครับก็เสร็จแล้วเราก็ได้กล้องตัวนี้เข้ามาในแอปแล้วนะครับก็ตัวภาพที่ได้จากกล้องเนี่ยก็ขึ้นมาในแอป Mi Home เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถดูการ stream นะภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้นะครับจากที่ไหนก็ได้นะเพียงแค่เราต่ออินเทอร์เน็ตกับมือถือนะครับ แล้วก็ความละเอียดที่สามารถ stream ได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ เราสามารถทำการเอานิ้วนะทำการเขี่ยหน้าจอนะแบบนี้ไปในมุมที่เราต้องการครับกล้องก็จะทำการเลื่อนแล้วก็ขยับตามนะครับ ก็เป็นการสั่งงานกล้องไปในตัวนะครับ และยังสามารถทำการอัดคลิปนะครับที่ stream อยู่นะครับลงสมาร์ทโฟนของเราได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวกล้องเนี่ยก็จะทำการบันทึกนะครับตัววิดีโอลง micro เอส ดี card อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจำนวนชั่วโมงนะครับที่สามารถอัดได้นะครับต่อความจุ micro เอส ดี card เนี่ยก็คือตามภาพเลยนะครับ ซึ่งถ้าบันทึกเต็มนะครับมันก็จะทำการวนบันทึกซ้ำนะครับทับคลิปเก่าแรกๆออกไปอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโหมดการเฝ้าระวังบ้านนะครับ ซึ่งตัวกล้องนะครับก็จะมีตัว เอ ไอ นะครับสำหรับทำการตรวจสอบนะครับมี motion การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แล้วก็จะทำการอัดบันทึกไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการตั้งให้มันแจ้งเตือนได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวในกล้องของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งนะครับว่าให้บันทึกนะครับเฉพาะตอนที่มีการเคลื่อนไหวภายในภาพนั่นเองนะครับ ส่วนการตั้งค่าของกล้องก็ทำได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งนะครับ การเปิดปิดไฟแสดงสถานะนะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งเวลาในการ sleep สามารถตั้งโหมดตัว Wide Dynamic Range ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำการตั้งแก้ไขการ distortion ของภาพหรือว่าภาพโค้งนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำการหมุนตัวกล้องได้นะครับว่าจะเอากล้อง reverse ได้หรือเปล่า และตรงนี้เราสามารถทำการตั้งนะครับในการเปิดปิดตัวโหมดในการบันทึกภาพกลางคืนนะว่าให้ใช้แบบสีหรือขาวดำนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำการดูภาพของกล้องตัวนี้นะครับ ได้แบบ Picture in Picture ได้ด้วยนะครับใน Android นะครับ ก็นี่ลากดูแบบนี้ได้เลยเหมือนคลิปวิดีโอนะครับ นี่แล้วก็การตั้งการเฝ้าระวังบ้านนะครับ ก็คือตั้งได้ว่าจะให้เฝ้าในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งนะ sensitive ว่า จะสูงหรือต่ำนะครับ แล้วก็ให้มาตรวจจับการเคลื่อนไหวไหม ถ้าเกิดว่าเราเปิดการตรวจจับการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะทำการจับเสียงและวัตถุนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่จุดตรงไหนเนี่ย กล้องมันก็จะหันตามอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์ก็สามารถทำได้จากตรงนี้เลย แล้วก็สามารถกดอัปเดตซอฟต์แวร์ให้กล้องตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าซื้อมาใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์กล้องตัวนี้ก่อนนะครับ รวมถึงกล้องตัวนี้ยังสามารถทำ motion detect ได้นะครับ ก็คือให้กล้องตัวนี้ทำการหมุนนะครับ หรือว่าเลื่อนไปนะครับในตำแหน่งที่มีคนอยู่นะครับ หรือว่ามีสิ่งของขยับนั่นเองนะครับ กล้องก็จะทำการหมุนซ้ายขวาอัตโนมัติเพื่อจับวัตถุนะครับ โดยการใช้ เอ ไอ นั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้ดูวิธีการติดตั้งนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับรวมถึงภาพที่ได้จากเจ้ากล้องตัวนี้นะครับซึ่งโดยรวมนะครับเจ้ากล้อง Mi Home Security Camera สามร้อยหกสิบ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจมากนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของตัวราคานะครับตัวนี้มาด้วยราคา แปดถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อตัว Micro เอส ดี card ใส่เพิ่มเติมอีกเนี่ยก็จบอยู่ที่ประมาณพันนิดๆพันกว่าๆนะครับแต่เราก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์นะครับเพื่อมาทำการจ่ายไฟเลี้ยงให้มันอีกเนี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปใช้งานนะครับบางคนอาจจะได้ถูกกว่านี้เยอะเนื่องจากมีอะแดปเตอร์จ่ายไฟเองแล้วนะครับรวมไปถึงตัว micro เอส ดี card มีอยู่แล้วเนี่ยก็จะลดค่าใช้จ่ายนี้ลงไปนะครับอย่างที่สองเลยคือกล้องตัวนี้เป็นกล้องไร้สายนะที่สามารถทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะแอปพลิเคชันเนี่ยใช้งานได้ดีมากนะครับสามารถดูภาพจากกล้องได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว motion detect นะครับการ track นะครับการบันทึกต่างๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการคุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญคือมันสามารถต่อกับ Google Assistant Google Home ได้นะครับรวมถึงตัว Amazon Alexa นั่นเองนะครับก็เลยเป็นจุดเด่นให้กล้องตัวนี้มันเป็นกล้อง ไอ โอ ที ตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวภาพนะครับถึงจะเป็นกล้องความละเอียดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานเป็นกล้องวงจรปิดแล้วนะครับตัวคุณภาพภาพเนี่ยคือดีเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะว่าความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยเราต้องไม่ดูที่ความละเอียดเราต้องดูตัวคุณภาพของตัวไฟล์ภาพนะก็อย่างที่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้ก็ลองตัดสินใจกันเองนะครับรวมถึงยังสามารถทำการดูภาพตอนคืนนะครับก็สามารถเห็นภาพบุคคลที่เข้ามาในบ้านได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับการรีวิวเจ้ากล้อง Mi Home Security Camera สามร้อยหกสิบ หกสิบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรสำหรับกล้องตัวนี้ครับสามารถทำการคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นใดๆกับกล้องตัวนี้สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะออกจากช่องผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำการกดไลค์กด Follow กด See First ครับเพจ Brighttotech กันด้วยนะครับ เป็นเพจใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทำการติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน แล้วก็ ไอ ที ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ